ขอต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review จุดหมายของคนรักความแรงความหรูและรีวิวรถยนต์แบบตรงไปตรงมาที่ถ่ายทอดทุกแง่มุมของรถยนต์ที่คุณอยากรู้ ถ้าคุณคือสายรถตัวจริงอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวสุดลึกซึ้งเกี่ยวกับรถยนต์ที่กำลังเขย่าวงการ วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับรถกระบะที่หรูหราที่สุดจากค่ายระดับโลก รถที่ผสมผสานความแกร่งของสายลุย เข้ากับความหรูหราในแบบฉบับเยอรมันอย่างลงตัว นี่คือ 2025 Mercedes-Benz X-Class Black Edition รถกระบะที่เหมาะทั้งลุยไซต์งาน และจอดหน้าร้านอาหารระดับ 5 ดาว ขีดขีดขีด Section 1 สมรรถนะและเครื่องยนต์พลังแบบเยอรมันที่แท้จริง ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจหลักของรถคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ V6 ขนาด 3.0 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด 258 แรงม้า และแรงบิดถึง 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7 GTRONIC Plus และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ CMATIC ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes ทำให้การควบคุมรถทั้งทางเรียบทางลูกรังหรือเส้นทางภูเขาเป็นเรื่องง่าย ความสามารถในการลากจูงมากกว่า 3.5 ตันพร้อมช่วงล่างหลังแบบ multi-link ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจ แม้ในสภาพการใช้งานหนัก ขีดขีดขีด Section 2 ดีไซน์ภายนอกดุดันหรูหราน่าค้นหา X-Class รุ่น Black Edition มาในสีดำ Obsidian Black Metallic เพิ่มความลึกลับและน่าหลงใหล กระจังหน้าสีดำสนิท มือจับโครเมียมรมดำ สเต็ปข้างสีดำด้าน ล้ออัลลอย AMG ขนาด 19 นิ้วสีดำเงา และไฟหน้า LED High Performance เติมเต็มบุคลิกของรถกระบะหรูสาย dark คันนี้ ท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายรมควันและโลโก้ Mercedes-Benz สีดำให้ลุคที่เรียบแต่เฉียบ ขีดขีดขีด Section 3 ภายในหรูหราระดับ S-Class เปิดประตูเข้ามาจะพบกับห้องโดยสารที่หรูหราเกินคำว่ารถกระบะ เบาะหนังนาป้าสีดำเย็บตะเข็บอย่างประณีตพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบสปอร์ต และหน้าจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ฟีเจอร์เด่นอื่นๆ เช่น ระบบปรับอากาศแยก 2 โซน ไฟในห้องโดยสารแบบ Ambient Light ช่องชาร์จไร้สาย ซันรูฟแบบพาโนรามา ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Burmester ขีดขีดขีด Section 4 เทคโนโลยีอัจฉริยะขับขี่ล้ำอนาคต ระบบ MBUX เข้าใจการสั่งงานด้วยเสียงพูดว่า Hey Mercedes แล้วขอให้ระบบพาไปยังจุดหมายระบบจะจัดการให้ทันที หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลสามารถปรับให้แสดงข้อมูลตามที่คุณต้องการ เช่นระบบนำทาง ความเร็ว ข้อมูลเครื่องยนต์และอื่นๆ ยังมีพอร์ต USB-C หอลายจุด Wi-Fi Hotspot ในบางประเทศ แอป Mercedes มีสำหรับควบคุมรถจากมือถือ ขีดขีดขีด Section 5 ความปลอดภัยมาตรฐานระดับ Mercedes X-Class มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบชุด ระบบเบรกอัตโนมัติ Active Brake Assist ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจุดบอด Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน 360 องศา ถุงลมนิรภัย 7 จุด มั่นใจทุกการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ขีดขีดขีด Section 6 การใช้งานแข็งแรงใช้งานได้จริง กระบะท้ายกว้างพื้นกระบะบุด้วยวัสดุกันรอยมีไฟเลดและจุดยึดสัมภาระหอไล่จุดรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตัน เหมาะสำหรับทั้งสายทำงานจริงจัง หรือคนที่ชอบออกแคมป์ไปเที่ยวแบบบรรทุกของเยอะๆ ขีดขีดขีด Section 7 อัตราสิ้นเปลืองและการบำรุงรักษา แม้จะเป็นเครื่องยนต์ V6 แต่ X-Class ใช้น้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 8.5 ถึง 9.0 ลิตร 100 กิโลเมตร พร้อมช่วงเวลาในการบำรุงรักษาที่ยาวนาน และการบริการจากเครือข่าย Mercedes ทั่วโลก ขีดขีดขีด Section 8 ราคาและความคุ้มค่า ราคาเริ่มต้นของรุ่น Black Edition อยู่ที่ประมาณเครื่องหมายดอลลาร์ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐและอาจสูงถึง 70,000 ดอลลาร์บวกหากเลือกรุ่นท็อป แม้จะเป็นราคาพรีเมียม แต่คุณก็ได้ทุกอย่างที่เป็นพรีเมียม ทั้งสมรรถนะความปลอดภัยความหรูและเทคโนโลยี คู่แข่งในระดับเดียวกันได้แก่ Ford Ranger Raptor Toyota Hilux GR Sport และ VW Amarok Aventura แต่ไม่มีรุ่นไหนที่หรูหราแบบ X-Class ขีดขีดขีด บทสรุปเหมาะกับใคร 2025 Mercedes-Benz X-Class Black Edition คือตัวเลือกที่ชัดเจนสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ ให้ทุกอย่าง ทั้งการใช้งานจริงความสะดวกสบายและความหรูระดับพรีเมียม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกด Like Comment ว่าคุณคิดยังไงกับ X-Class และกด Subscribe ช่อง HR Auto Review เจอกันใหม่ในรีวิวถัดไปกับรถรุ่นเด็ดๆที่คุณไม่ควรพลาด นี่คือ HR และคุณกำลังรับชม HR Auto Review ที่ซึ่งสมรรถนะพูดแทนตัวเองและเราเป็นผู้รับฟัง